โอ้โห
ข่าวข่าวกับข่าวนี้เราโดนโยง
ครับครับแบบเออ
เออข่าวนี้ผมโดนโยงมาครับก็
ไป
อ่า
พี่วุ้นเส้นก็บอกเราว่าไม่ใช่ใช่ไหมล่ะไม่ใช่เราร่วมงานร่วมกันครับผม
เออ อืม
Secret Seven ดูหรือยัง
งงไหมอยู่มาเป็นได้ยังไง
เออ
งงไหม
ก็ ก็น่าจะเป็นผิดที่ผมลงรูปเองแหละลงรูปคู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อ๋อ
ก็คุยกับพี่วุ้นเส้นแล้วก็ขอโทษพี่วุ้นเส้นพี่วุ้นเส้นบอกไม่เป็นอะไรไม่มีอะไรเลย
จริงๆแล้วส่วนตัวเราสนิทกันขนาดไหน
อืม
ก็ร่วมงานร่วมกันนะครับผมก็มีคุยกันในวันที่เอ่อออกกองด้วยกันอะไรบ้างเนี่ย
เออเราคิดไหมว่าจะเป็นประเด็นกับพี่วุ้นเส้นเพราะว่าเขาก็โดนจับตามองว่าพี่วุ้นเส้นบอกว่าชอบแบบหนุ่มรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยคนก็คิดว่าเป็นเราตอนแรก
โอ้ แล้วตอนแรกผมไม่คิดเลยนะไม่คิดว่าจะจะเป็นข่าวกับพี่วุ้นเส้นได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อืม
พอเป็นข่าวแล้วไปคุยกันบ้างค่ะ
ก็ผมรีบทักไลน์หาก่อนเลยแบบขอโทษขอโทษพี่วุ้นเส้นด้วย
อันนี้เราเป็นฝ่ายทักไปก่อนใช่ไหมครับพี่
อ่า
ใช่ครับเหมือนกับพี่วุ้นเส้นเขายังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
วุ้น
แล้วพี่วุ้นก็ว่าไงบ้างเราทักไปแล้ว
อืมเขาว่าไงบ้างคะ
ไม่เป็นไรน้องขำๆอ่าเราเป็นพี่น้องร่วมงานกันไงอะไรเงี้ย
เอ อ อืม
อืม
แปลว่าดูลีซีเรียสกว่าพี่
มันค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแล้วนะผมก็ไม่รู้ว่าพี่เขาซีเรียสแค่ไหนผมก็ขอโทษไว้ก่อนดีกว่าเราเป็นผู้ชายเราน่าจะเสียน้อยกว่า
ไม่ใช่
ต้องขอโทษใครอีกไหมคะ ของเราอะต้อง
เออ
อ่าคนคนของเราอ่ะมีไหม
ขอโทษคนของเราไหมต้องขอโทษ
เอาไม่มีต้องขอโทษคนของพี่วุ้นเส้น
อ่ะแล้วคนของเราเคลียร์ยังไง
<laughs> แล้วคนของเราล่ะอ่า
เอายังครับยังครับยัง
อะคะ
อ่า
ยังเรื่อยๆอยู่ทำงานอยู่ครับผม
เราได้บอกเขาไหมคะว่าเป็นข่าวกับพี่วุ้นได้เคลียร์กับเขาไหมคะว่าแบบมันเป็นยังไง
อย่างนี้
ใครหรอ
อ่า
มุกอะค่ะ มุกอะค่ะ
อ่าอ่า
ไม่มีอะไรกันเราเป็นเพื่อนร่วมงานกันเหมือนกันแล้วก็
มีถามไหมครับ
อ่าจริงๆก็ก็
คือมุกถามไหม
อืม
ถามไม่
อืมเอาอย่างอย่างอย่างลีกับมุกอ่ะมีกระแสข่าวว่า
มุกถามเรื่องวุ้นไหมอะ
ไม่ไม่คือผมค่อนข้างสนิทกับน้องมุกอยู่แล้วน้องมุกก็รู้ว่ามันไม่มีอะไรเราร่วมงานกันอย่างเงี้ยเพราะ
เออเขาเป็น อืม
เออ
ก่อนหน้านี้ก็ ก็ไม่มีอะไรพวกนี้เลยเกิดขึ้นเลยแล้วมุกเขาแบบค่อนข้างทำงานมาด้านนี้มาก่อนแล้วเขาก็ค่อนข้างเห็นว่าเออมันมีเรื่องอะไรพวกนี้เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ
อืม
อย่างอย่างอย่างลีอย่างลีกับมุกเนี่ยตอนนี้ความสัมพันธ์เป็นสถานะเป็น
สถานะ
ไม่
ยังไง
ผมกับมุกพี่น้องกันครับพี่น้องกันสนิทกันมากเพราะว่าเราก็ได้ทำธุรกิจร่วมกันด้วยมีผมมีเมฆมีมุกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม อืม
แต่ก่อนหน้านี้เหมือนเรามีข่าวกับมุกว่าแบบเป็นหนุ่มคนสนิท
ของมุกอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่มีข่าวกับมุกด้วยเหรอ
อ่าอ่า
ไม่ไม่ไม่มีขนาดนั้นก็สนิทกันพี่น้องครับแล้วร่วมงานกันด้วยกันด้วย
เออ
โอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์มีไหมไม่เอาจริง
เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าเขินแล้วเนี่ย
แล้วเขาตรงสเปคเราไหม
แล้วตอนนี้โสดเหรอคะ
อันนี้ยังโสดครับผม
กับมุกนี่ตรงสเปคเราไหม
กับมุกจริงๆสเปคผมไม่มีนะตอนนี้ได้เรื่อยๆเลย
ชอบสาวรุ่นพี่ไหมครับ
เออยังไงก็ได้
โอ้ แล้วแบบนี้เราต้องร่วมงานกับพี่วุ้นอีกไหมครับลี
เอ่อร่วมงานกับพี่วุ้นอีกไหมไม่ไม่น่าจะได้เจอแล้วนะครับแต่ก็ยังเป็นพี่น้องกันอยู่
อ่า เรียกว่าสบายใจได้ถ้าเกิดถูกจับตามองเพราะว่าเป็นเคยตกเป็นข่าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็สบายใจหมายถึงสบายใจเรื่อง
ที่แบบ
ทำงานร่วมกันอย่างเงี้ยเหรอโอ๊ยสบายใจผมโอเคเลย
เออ อืม